สร้างอยู่กี่ส่วน สองส่วน หนึ่งสภาธรรม สองคตนา คตนาค่อยแบ่งเป็นสามส่วน คือมิสกะส่วนหนึ่ง ปกิณกะส่วนหนึ่ง สหชาตะส่วนหนึ่ง จบนิสยะได้ ใครจบแล้วเข้าใจ ถือว่าไม่ธรรมดา
เข้าใจเพราะมีคู่มือ
ถือว่าไม่ธรรมดา ต่อไปที่จะเรียนปัจจัยอื่นๆอื่นๆต่อไปอีก จะลองดูความไม่ธรรมดาของนักศึกษาว่าไม่ธรรมดาจริงไหม นะ แล้วก็ฝึกความชำนิชำนาญต่อไปเห็นบาลีไม่กลัวแล้ว นะ ต่อไปเห็นบาลีไม่กลัวแล้ว นะ เรื่องที่จับบาลีออกมาแล้วมือสั่นอย่างเงี้ยไม่มีแล้ว นะ
อาจารย์หนูถามนิดนึงสรุปว่าถ้าในหนังสือมามิสกะนี่มันจะกล่าวในสหชาตะในมิสยะในอัตถิอวิคตะ ใช่ไหมคะ
มา
มิสยะ
ปัจจัยอื่นยังมีนิสกะ
มิสยะ มีอีก
ยังมี ไม่จำเป็นจะต้องมีแค่ส่วนนี้ส่วนเดียว
แต่คำว่ามิสกะก็คือเหมือนว่าไม่ใช่
ปน
ปนกันแต่ไม่ใช่ว่ามาเกิดพร้อมกันใช่ไหมคะถ้ามีสหเพราะเมื่อกี้อาจารย์แยกว่ามีสหชาตะกลุ่มหนึ่งวัตถุกลุ่มหนึ่งในมิสกะ
อ่าใช่
ก็คือชาติเดียวกันก็เกิดชาติเดียวกันไปแต่เพียงว่าเขามารวมกล่าวว่า
บาลี บาลีอักขระเดียวหรือบาลีกลุ่มเดียว แสดงโดยความเป็นสหชาตชาติบ้าง อารัมมณชาติบ้าง วัตถุปุเรชาตชาติบ้าง แสดงกลุ่ม แสดงแค่บาลีตัวเดียว เห็นได้สามชาติ
แต่ต่างคนก็ต่างชาติเกิดไม่ได้มาผสมรวมกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง นักอ่านนักศึกษามาดูหน้าสิบหกอ่ะคุณหมอแกถามนะอ่ะอย่างข้อค่าสี่หกสามด้านล่าง เห็นไหมครับ ดู ดูที่บาลี เห็นไหม นิสยะอัตถิอวิคตันติ เนี่ยถ้าเห็นแค่เนี้ยนะ รู้เลยว่า โอ้ ไม่ธรรมดา ยิ่งกล่าวน้อยยิ่งอะไร
ยิ่ง
ยิ่งเยอะนะ คือมีสหชาตชาติด้วยในนี้ มีวัตถุด้วย มีอารัมมณะด้วย ใช่ป่ะ ดูนะ แต่ถ้าเอาอัตถิกับอวิคตะ ถ้ากล่าวสองตัวนะ สมมุตินะ ถ้ากล่าวสองตัวมีกี่ชาติ
ใช่
หกหกชาติ
หกชาติ
มีหกชาติ เห็นไหมฮะ อย่างนี้เป็นต้น โอเคไหมฮะ อ่ะ มา อีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง วันนี้เรียนแล้วรู้สึกเหนื่อยๆนะ เหนื่อยคือไม่มีพักแล้วก็พูดตลอดเลย นะ ถ้าเป็นถ่ายวิดีโอก็กด กดหยุดเอาไว้ แต่อันนี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอก็พูดกันต่อเลย <laughs> ก็คงจะเหนื่อยกันบ้างสำหรับบางท่าน อ่ะ แหมมาแล้ว
ยาแก้เหนื่อย
แปลว่าจงอดทน อาจารย์จงอดทนต่อไป วันนี้แม้ว่าไม่ได้จะเขียนกระดานเลยก็ตามนะ แต่รู้สึกว่าก็ใช้พลังเยอะเหมือนกัน
เชียร์
แต่ดีมีไอ้นี่เขียนก็ เออ โทษนะมีเป็นอย่างนี้ก็ดีนะ เออ
คนดู
คนดูก็ดูง่าย ไอ้วิดีโอก็ เออ ก็เข้าใจก็โอเค
ในในวิดีโอนี่มันไม่ใช่เล็กๆนะ ถ้าเราเปิดทีวีมันออกมามันเต็มจอเลยนะ
เต็มจอเลย
อืม
มันจะใหญ่มาก
เหรอ แอะดู
ก็อนุโมทนา
ที่จอทีวีไงมันจะเต็มจอ
โอ้ ใช่เต็มกระดานเลยเหมือนกระดานเลย เอาไปใหญ่
เจ๋งมากเลยรู้ป่ะไม่ต้องเขียนกระดาษ
โอโอนี่โอโอ
ครับ เพราะว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปตอนเหตุเดี๋ยวคุณสอนใหญ่ก็ไปจิ้มเอง
เดี๋ยวจิ้มผิดนักเรียนเข้าใจผิด
รอเล่นรอเล่น อ่ะ มาขออีกวาระหนึ่ง เออขออีกปัจจัยหนึ่งนะ อุปาณิสยสัพพาคังอ่าน
อุป นิสยา อารัมมเนสัตตะ อธิปติยสัตตะ อนันตเรสัตตะ สมนันตเรสัตตะ
สาธุ อุปนิสยมีปัจจัยพิสดารอยู่ คือ อารมณูปนิสยอนันตรูปนิสยและ อารมณูปนิสย ว่าโดยความเป็นอารมณ์ อนันตรูปนิสยด้วยว่าโดยความเป็น อนันตระ นะ ว่าโดยความเป็นอนันตระ คืออนันตรชาติคือเกิดติดต่อกันไม่มีระหว่างขั้น อุปาตัสสะ อ่ะขอโทษครับ เมื่อสักครู่นี้ว่าโดยความเป็นอนันตระเพราะ การดับไปแห่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับการดับไปแห่งสภาวะธรรมใด อุปการะอีกสภาวะธรรมหนึ่งขึ้นมา และสุดท้ายปกตูปนิสยปัจจัยกล่าวโดยการเคลื่อนไป เปลี่ยนไปแห่ง แห่งสภาวะของท่านนะฮะ ตอนนี้อุปนิสยปัจจยาอารัมมเนสัตตา อุปนิสยตอนนี้ถ้าดูแล้วหมายหมายถึงใคร เออหมายถึงอารัมมณูปนิสยเกิดพร้อมกันกับอารัมมณะได้ ได้เจ็ดเจ็ดอะไร เจ็ดวาระนะอารัมมณะปกติมีอยู่ มีอยู่เก้าเอาเพียง เพราะว่าฉันมี เพราะว่าฉันมีเจ็ด ฉันคืออารมณูปนิสยะใช่ป่ะตอนนี้เป็นประธานอยู่ เธอคืออารมณะเธอมีอยู่เก้ามาพร้อมกันได้เจ็ด ทันไม่ทัน ถัดไปครับอธิปติสัตตาอธิปติมีปัจจัยพิสดารอยู่ สองคือสหชาตาธิปติและอารมนาธิปติสหชาตาธิปติเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเอาเป็นอารมนาธิปติเธอมีอยู่เจ็ดฉันก็มีอยู่เจ็ด นะฮะได้เจ็ดต่อไปครับอนันตเรสัตตะในคราวนี้อนันตรสภาคะกับ อนันตรูปนิสยะเธอมีเจ็ดฉันก็มีเจ็ดถัดไปสมนันตเรสัตตะเธอมีเจ็ดฉันก็มีอยู่เจ็ด นิสเยเอกังนิสยะมีปัจจัยพิสดารอยู่ สามคือ สาชาตานิสยะเกี่ยวอะไรกับอุปนิสยะไหม วัตถุปุเรชาตานิสยะเกี่ยวอะไรกับอุปนิสยะไหม ต่อไปวัฏฐารมณะว่าโดยความเป็นอารมณ์เกี่ยวกับ อารมณูปนิสยะเมื่อ เมื่อวัตถุรูปใช่ไหมเอ่อรับมาเป็นอารมณ์แล้วในคราวนั้นวัฏฐาโทษฮะตัววัฏฐารมณะปุเรชาตนิสยะปกติมีกี่วาระ มีสามวาระเมื่อมาเกี่ยวข้องกับทินูเลยเพียง หนึ่งเอกังสาธุต่อไปปุเรชาตะเหมือนกันครับอารมณะปุเรชาวัตถุปุเรชาตะเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเอาเฉพาะอารมณะปุเรชาตะมาสภาคะกับ อารมณูปนิสยะมาสภาคะกับทินูก็เลยเหลือเป็นเอกังอาเสวนตีนิ อาเสวเนตีนิมาสภาคะกับ กับ เอออนันตรูปนิสยะเธอมีอยู่สามฉันมีอยู่เจ็ดได้เพียงสาม ไหวนะถัดไปครับกัมเมทเว กัมมะปัจจัยมีปัจจัยพิสดารอยู่สองคือสหชาตกัมมะเกี่ยวกับอุบาทไหม ไม่เกี่ยวเอาเฉพาะอะไรนานัคณิกะกัมมะ นานัคณิกะกัมมะสภาคะกับ
ดู
อนันตรู กะสภาคะกับอนันตรูใช่ป่ะ กับอะไรด้วยปกตูด้วยสาธุ ตัวกัมมะสภาคะกับ อนันตระกี่วาระ อืมอืม อืม โปรดฟังอีกครั้ง <laughs> กล่าวว่า สหชาตกัมมะสภาคะกันได้กับอนันตระกี่วาระ
เอ้ยสหชาตกรรมะเหรอ
ไม่มีถ้านานัคณิกะกัมมะสภาคะกับอนันตระ
ได้สอง
เหรอ
ทำไมอ่ะก็นานักมันได้สอง
ได้หกเลยเหรอมีแถมด้วย ได้หนึ่ง คืออุอับ ไม่เป็นไรใจเย็นเดี๋ยวพาดูตาราง รอบแรกรอบแรกฝึกสมอง
ทำไมนี่มันมี
ถูกต้อง
ด้วย
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใช่ตอนนี้ด้วยความเป็นอนันตระนะ ตอนนี้พูดถึงกรรมะใช่ไหมกรรมะมีปัจจัยพิสดารอยู่เท่าไหร่สองคือสหชาตกรรมะและนานัคณิกะกรรมะโดยความเป็นนานักมาสภาคะกับอนันตรูได้ไหม ได้ มาสภาคะกับอนันตรูได้ไหม ได้ เคยท่องว่าอะไร นาง
ติ
ติดอ่างหรือเปล่า นางติดตูหานาทั้งติดตั้งหาแปลว่านานัคณิกะ ดูนานัคณิกะสอดคล้องกับความเป็นอนันตระได้ไหม
ได้
นานัคณิกะสอดคล้องกับความเป็นตูได้ไหม
ได้
ในคราวที่นาไปเกี่ยวกับอนันตรู คือความดับไปแห่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งอุปการะแก่อีกสิ่งหนึ่งให้เกิดขึ้นในคราวนั้นโดยความเป็นปู อับ ปูอับในคราวนั้นก็คือมรรคช่วยผลที่ติด ใช่ไม่ได้ แต่โดยความเป็นตูช่วยนามาอุปนามาสภาคะกับตูในคราวนี้ใช่ไหมก็ได้สองคือเป็นอุอาส่วนหนึ่งและอะไรออุอาอีกส่วนหนึ่ง ตอนนี้มรรคช่วยผล ที่ ห่างกันกับตนตู นะ อุช่วยอาตรงเนี้ยเอามรรค เอาเฉพาะมรรคหรือเปล่า ไม่จำเป็นเอากุศลได้ครบหมดเลย นะก็คือกุศลเท่าไหร่ครับยี่สิบเอ็ดอุปการะแก่กุศลวิบากเท่าไหร่ กุศลวิบากเท่าไหร่
ผลก็สามสิบหก ไม่ไม่ไม่
กุศลวิบากจิตกี่ดวง ยี่สิบเก้าดวงใช่ไหมอกุศลคืออกุศลจิตยี่สิบเอ็ดอุปการะแก่อกุศลวิบากเท่าไหร่ เจ็ดยี่สิบเก้าบวกหกเป็น
อากูอากูสิบสอง
โอ้เขียนผิด ทันไหมก็วิบากปกติมีอยู่เท่าไหร่ล่ะสามสิบหกก็เว้นอกุศลวิบากไปเจ็ดสิใช่ไหมเหลือเท่าไหร่ เออเหลือยี่สิบเก้า นะ อ่ะไม่เป็นไรรอบแรกฝึกคิดก่อน นะฝึกคิดแปลว่ากรรมเนทเว กรรมเมทเวตอนนี้มีอยู่สองส่วนคืออุอับ กลุ่มหนึ่ง ว่าโดยความเป็นนานะ มาอุปการะแก่อนันตรูได้หนึ่งวาระนานะมาอุปการะแก่ปกตูได้สองหนึ่งบวกสองเป็น สองสองบาลีว่า อ่าทเว อย่างนี้เป็นต้นต่อไปครับวิปยุตเตเอกังวิปยุตตามีปัจจัยพิสดารอยู่ อยู่สี่ สหชาตาวิปเกี่ยวไหม วัตถุปุเรชาตาวิปเกี่ยวไหม วัฏฐารมณะเกี่ยวไหม เกี่ยวกับใคร
กา
เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ พูดไปมั่วเลย อวัฏฐารมณะปุเรชาตาวิปยุตตามาเกี่ยวกับ เอออารมณูปนิสยะปกติวัฏฐาวิปมีอยู่กี่วาระ สามมาเกี่ยวข้องกับทินูเอาเพียง สาธุอัตติยาอัตติยาตอนนี้คือใคร อารัมมณปุเรชาตัตถิปกติมีสามเกี่ยวข้องกับทินูเหลือ หนึ่ง กระโดดไปดูอวิคเตเอกังปกติมีอยู่สามหมายเอาอารัมมณปุเรชาตะวิคตะนะเออมีอยู่สามเหลือรูปเหลือเพียงหนึ่งเมื่อเจอทินูถัดไปครับนัตถิยาและก็วิคตะมาสภาคะกับอนันตรูปนิสยะได้กี่วาระเจ็ดวาระเจ็ดวาระสูตรว่า เออ สูตรว่าเออสองสองสาม ใครไม่ทันใครไม่ทันดูตาราง รอบแรกกล่าวบาลี อ่ะพลิกตารางนะตอนนี้เป็นอุปนิสยนะ อุปนิสยสภาคังอุปนิสยปัจจยาอุปนิสยแบ่งเป็นสามปัจจัยพิสดารคืออารมณูปนิสยอนันตรูปนิสยและปรตูปนิสย นะในคราวนี้ อารมณอารมณูปนิสย มีกี่วาระเจ็ดวาระสูตรว่าสามหนึ่งสาม ถัดมาอนันตรูปนิสยสูตรว่าสองสองสามต่อไปปกตูปนิสยสูตรว่าสามสามสามโอเคไหม นะ ตอนนี้รอบนี้ช้าแล้วนะรอบแรกไว รอบที่สอง ช้าหน่อยอารมณะในคราวนี้ปกติมีอยู่เก้า โอเค แต่อารมณะจะมาสอดคล้องกับใครครับอารมณูปนิสยะ ซึ่งเธอมีอยู่เก้าฉันมีอยู่ สงสัยจะไปด้วยกันไม่รอด ไอ้ไม่เนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรอีกหน่อยเดียวอารมณะเธอมีอยู่เก้าอารมณูปนิสยะฉันมีอยู่ เจ็ดเมื่อเธอมีเก้าฉันมีเจ็ดเอาเพียง เอาเพียงเจ็ดเจ็ดเลยเป็นสาม ต่อไปครับอธิปติกล่าวโดยปัจจัยพิสดารสองคือสหชาตาธิปติและอารมนาธิปติสหชาตาธิปติไปเกี่ยวกับใครไหม ไม่เกี่ยวของท่านมีอยู่เจ็ดก็ปล่อยของท่านตอนนั้นตอนนี้เลยกลายเป็นสามเหลี่ยมทันไหม นะถัดไปครับอะไรต่อ อารมนาธิปติสภาคะกับอารมณูปนิสยะเธอมีอยู่เจ็ดฉันก็มีอยู่เจ็ดสภาคะกันได้เป็นเจ็ด ต่อไปอนันตรูอนันตระ อนันตระสอดคล้องกับใครครับอนันตรูปานิสยะดูที่ช่องดีๆนะเออมาสอดคล้องกัน อนันตระสอดทั้งเจ็ดวาระสอดคล้องกับอนันตรูปานิสยะได้ทั้งเจ็ดวาระ ถัดไปครับสมานันตระก็ได้ทั้งเจ็ดวาระบาลีเป็นอนันตเรสัตตะสมนันตเรสัตตะใครดูเก่งแล้วกระโดดไปดูเลยนัตถิและอะไร เออนัตถิแล้วก็วิคตะเห็นไหมนัตถิและวิคตะก็มีอย่างละเจ็ดด้วยมาสภาคะกับใครหนอ อนันตรูปนิสยะได้ทั้งเจ็ดแปลว่าถ้าจะเอาเจ็ดอย่างเดียว โดยความเป็นอนันตระนะ มีอะไรบ้าง ไม่ไม่ไม่มีมีปัจจัยอะไรบ้างเป็นอนันตเลสัตฟังอุปนิสยปัจจยาอนันตเลสัตตะสมานันตเรสัตตะนัตถิยาสัตตะวิคเตสัตตะ ถูกก็ป่ะ อ่ะทำไมล่ะก็อารัมมเนสัตตะก็มีอธิปติยาสัตตะก็มีนี่ทำไมผมไม่พูด เออมันคนละกลุ่มกันไปเลยใช่ไหมมันคนละกลุ่มใช่ไหมเออเก่งใช้ได้ ก็เป็นอารัมมเนสัตตะเนี่ยท่านไปอยู่ในกลุ่มของอารัมมณะก็เลยยังไม่กล่าว นะอ่ะเมื่อสักครู่นี้ย้อนกลับมากล่าวถึงนิสยะ นิสยะมีปัจจัยพิสดารอยู่สามคือสหชาตนิสยวัตถุปุเรชาตนิสยะและวัฏฐารมณะปุเรชาตนิสยะ โดยความเป็นสหชาตนิสยะของท่านแม้ว่าจะมีอยู่ แม้ว่าจะมีอยู่ เก้าวาระแต่ไม่ได้สภาคะกับใคร วัตถุปุเรชาตนิสยะมีอยู่สามไม่ได้สภาคะกับใครวัฏฐารมณะปุเรชาตนิสยะ มีเท่าไหร่นะ มีอยู่สาม นะแต่มาสภาคะกับใคร อารัมมณะมาสภาคะเพียงเท่าไหร่หนึ่ง เห็นยัง เพราะเจอทินูเมื่อไหร่เลยเหลือเป็นหนึ่งถัดไปครับ นี่ ว่าบาลีก่อนเป็นนิสเยอะไรเอกังใช่ไหมถัดมา ปุเรชาเตปุเรชาตะมีปัจจัยพิสดารอยู่สองคือวัตถุปุเรชาตะและอารัมมณปุเรชาตะโดยความเป็นอารัมมณปุเรชาตะสอดคล้องกับอารัมมณูปนิสยะได้ ความเป็นอารัมมณปุเรชาตะแม้จะมีสามแต่เจอ ทินูก็เลยเหลือเป็นหนึ่งเป็นเอกังปุเรชาเตเอกังถัดไปครับอาเสวนะ อาเสวนะมีกี่วาระสามวาระสอดคล้องกับใครได้อนันตรูปะนิสยะตอนนี้เธอมีอยู่สามฉันมีอยู่ เจ็ดเอา สามวาระบาลีเป็นอาเสวเนตีหิต่อไปครับกัมมะอ้าวมาแล้ว ดูดีๆนะ กัมมะมีปัจจัยพิสดารอยู่สองคือสหชาตกัมมะและนานาคณิกกัมมะความเป็นสหชาตกัมมะไม่ได้เกี่ยวข้องกับใคร ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอารมณูอนันตรูและปกตูไม่ได้เกี่ยว โดยความเป็นนานาคณิกกัมมะเห็นไหมในนักศึกษาครับจะมีที่เป็นวงแหวนอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นดาวอยู่ตัวหนึ่ง นะภาวะที่เป็นวงแหวนก่อน นะ นานะตรงนี้มาสอดคล้องกับความเป็นอนันตรูปานิสยะ ได้วาระเดียวคืออะไร กุอับ ใช่ไหมคือกุอับมักอุปการะแก่ผลที่ติดกันกับตน เพราะความดับไปแห่งมรรคจิตอุปการะแก่ผลจิตให้เกิดขึ้นนะ ตรงนี้ก็คือว่าโดยความเป็นกุอับ และเมื่อนานาคณิกะเห็นไม่ได้นะมาสภาคะกับความเป็นปักกตู แล้วได้กี่วาระสองวาระคือกุอับวาระหนึ่งและอกุอับอีกวาระหนึ่ง เมื่อเอารวมวาระแล้วคือกุอับ นะและอะไรครับอกุอับรวมซ้อนกันได้กี่วาระ สองวาระเป็นอะไร ทเว กัมเม เว เห็นยังว่ากรรมปัจจัยมีสามารถ ตัวนานัคณิกะกรรมะของท่านมาสภาคะกับความเป็นอนันตรูปนิสยะก็ได้มาสภาคะกับความเป็นปกตูก็ได้ มาสภาคะกับอนันตรูได้กี่วาระ หนึ่งวาระคือกุอับมาสภาคะกับปกตูปนิสยะได้กี่วาระสองวาระคือ กุอับและอกุ สาธุ ได้สองวาระ ถัดไปครับวิปยุตเต เอกัง วิปยุตนี้มีปัจจัยพิสดารอยู่สี่เลือกเพียง หนึ่งอย่างคือวัฏฐารมณะเพราะวัฏฐามาสอดคล้องกับใคร มาส อดคล้องกับอารมณูปนิสยวัฏฐาเธอมีอยู่สาม อารมณูปนิสยฉันมีอยู่เจ็ด เธอมีสามฉันมีเจ็ดสภาคะกันเพียงหนึ่ง โอเคสภาคะกันเพียงหนึ่งคือวาระที่ชื่อว่าอาปกุ นะอาปกุ และสุดท้าย อ่าพอพอนัตถิและวิคตะผมกล่าวไปแล้วเนาะ นัตถิวิคตะผมกล่าวไปแล้วมากล่าวเป็นอัตถิเนี่ยมาอัตถิและอวิคตะตัวอัตถิและอวิคตะแม้ว่าจะมีกี่ปัจจัยพิสดาร หกปัจจัยพิสดารแต่สหชาตัตถิไม่ได้สภาคะกับใครวัตถุปุเรชาตัตถิไม่ได้สภาคะกับใครมีเฉพาะอารมณปุเรชาตัตถิเท่านั้นที่สภาคะกับอารมณูปนิสย ฉันคืออารมณปุเรชาตะมีเท่าไหร่ มีสาม อารมณูปนิสยมีเท่าไหร่มีเจ็ด เมื่อสาเธอมีสามฉันมีเจ็ดเอาเพียงทำไมเอาเพียงหนึ่งล่ะเพราะเจอที่ดูเมื่อไหร่เอาเพียงหนึ่งนะ ก็เป็นอัตถิยาเอกังกระโดดไปเลยเป็นอวิคเต เอกัง เห็นไหมเห็น นะ ต่อไปนี้ ดูตาราง ว่าบาลีตามเลขนี้เลย นะตามเลขด้านล่างว่าบาลีเป็นอุปนิสยปัจจยา อารัมมเนสัตตะอธิปติยาสัตตะอนันตเลสัตตะสมนันตเลสัตตะนิสเยเอกังปุเรชาเตเอกังอาเสวเนตีนิกัมเมชเว วิปยุตเตเอกังอัตถิยาเอกังนัตถิยาสัตตะวิคเตสัตตะอวิคเตเอกัง ตอนนี้ฉันก็ว่าบาลีของฉันได้เองแล้ว พอไหวไหม อ่ะสำหรับอุปนิสยคตนาเดี๋ยวข้างหน้ามาต่อ นะเดี๋ยวจะมีคนหิวข้าวไปหลบไป นะอ่ะตอนนี้ก็ขออนุญาตจบกันแค่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเอ่อเดี๋ยวช่วงบ่ายนะก็เดี๋ยวเรียนกับอาจารย์ สุดาพัฒน์ นะอ่ะอนุโมทนา สวดมนต์ครับ